เจ็บนี้มากนะเนี่ย
<laughs> แล้วอันนี้ล่ะแล้วพี่ป๊อปพี่ป๊อปล่ะ พี่ป๊อปเขาบอกเขามีข่าวดีกับน้องอ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะได้จะได้วันนี้จะได้มาดูต่อเดินแบบ
อ๋อไม่ใช่ข่าวดีอย่างว่าโอ้ยเราก็นึกว่าวันนี้น้องป๊อปจะมาซื้อเพชร
เท่านั้นเอง อ๋อ
มีอะไรจะพูดคะ
กะรัตค่ะอายุสี่สิบก็ได้พอดีสี่สิบกะรัตค่ะ
แล้วพี่ต่อจะซื้อให้หรือเปล่า
ฮะผมอะเออ ยินดีด้วยนะครับแอป
ของพี่ของพี่ต่อมาแล้วค่ะ พี่ต่อมาแล้ว
ของพี่ต่อนี่กี่กะรัตเนี่ย โอ้โหมหัศจรรย์พี่ต่อ
เข้าแก้มเลยครับ